เอ้ย5,000เลยเอ้ยเฮ้ยมันแพงจังวะ Roblox ไม่ได้พังอย่างนั้นเหรอฮะแต่ว่าเราสามารถทำลายสถิติได้พวกเราปลอดภัยแล้วไม่ได้ปลอดภัยทั้งหมดพวก staff ของนายไม่ปลอดภัยทั้งหมดพวกเราต้องการมังกรคืน ร้านลาวาบักบริการรับเติม Robux แบบกลุ่ม rate 3ปุ่มเดียวกดเข้ากลุ่มรอ 15 วัน ก็สามารถซื้อ Robux ได้ตลอดเลย และยังมีบริการ gift item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits กดผลเติมเพชรในเกมต่างๆ rate 6 และยังมีบริการเติมเพชรเกม Anime Defender ท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้บริการลาวาบักลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ aura skin คืออะไรวะ ฮาคิเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยเหรอเปลี่ยนแบบเฮ้ยเจ๋งเจ๋งท่านผู้ชมฮาคิเปลี่ยนได้เลยมันต้องไปแบบสลับไปสลับมาเว้ยอ่ะเมื่อกี้อันนี้ฮาคิผมยังสีขาวอยู่นะท่านผู้ชมดูนะ สีขาวนะ item เราเข้ามาข้างล่างไว้นี่ปุ๊บ แล้วก็ไปเปลี่ยนฮาคิเป็นสีแดง ฮาคิก็จะเป็นสีแดงโอ้ เฮ้ยเปลี่ยนฮาคิได้เลยว่ะดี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 จะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบดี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 ผลเบสก็คือผลบาร์กี้นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับไม่ใช่อะไรขนาดนั้นครับมี M1 นะครับผลนี้ครับ ช่อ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 แน่นอนนะครับผลบาร์กี้เราจะไม่โดน damage ดาบทุกอันเลยนะครับท่านผู้ชมนะบาร์กี้นะครับเราจะไม่โดนนี่ครับโจโจโจนี่เราจะไม่โดนนะฮะ damage เราจะบล็อกนะฮะ จิ้ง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  เป็นไงเท่ปะ skill Z นะฮะ Razor Cyclone โอ้ท่าที่2 X Brace Dance ก็มันก็เหมือนบาร์กี้อ่ะแต่แค่ปรับเปลี่ยนนิดนึง skill C โอ้เท่เท่เท่แล้วก็ เอ้ยดาบบินได้บาร์กี้บินได้อู้สวยเนี่ย ประมาณนี้ครับผม
These lies on my name!
ถ้าคุณมีผลถาวรอย่างแรกเลยนะครับที่คุณจะทำได้ 1คุณสามารถอัปเกรดเป็นผลถาวรได้แต่คุณต้องจ่ายเพิ่ม 2,500 Robux อย่างที่ 2 เราจะได้ผลถาวรผลโดนัทแล้วก็ผลไฟถาวรนะครับอย่างที่ 3 คุณสามารถไปเปลี่ยนเป็น game pass ได้อย่างที่ 4 คุณสามารถเอาไปเป็นดาบโยรุได้คุณโอเคหรือเปล่าแต่เราไม่บอกนะเราจะบอกตอนอัปเดตเท่านั้นมึงบอกก่อนดิมึงไม่บอกมึงก็โดนด่าอย่างนี้แหละปัจจุบันนะครับมันก็ยังโดนด่าอยู่นะครับพวกเราชาว Blox Fruits พวกเรา no limit no limit จะแปลเป็นยังไงเดี๋ยววะมีพลังไม่จำกัดเหรอพวกเราต้องการมังกรคืน scammer โดนด่าโดนด่าโดนด่านะฮะโดนด่าเอามังกรถาวรของฉันคืนมาโอ้โหเละเทะเลยนะฮะก่อนหน้านี้เละเทะกว่านี้อีกท่านผู้ชมแต่ว่าในคำว่าเละเทะเละเทะอีกหนึ่งเนี่ยมันก็มีคนหนึ่งพิมพ์มาบอกนะครับว่าพวกเรากำลังจัดการสถานการณ์ Dragon Token อยู่ตอนนี้แล้วก็พูดอะไรเกี่ยวกับมังกรถาวรนะครับแล้วไอ้คนที่ใช้โทเค็นไปก่อนหน้านั้นนะ <laughs> ไอคนที่ใช้โทเค็นเปลี่ยนไปเป็นผลโมจิถาวรผลไฟถาวรอะไรเงี้ยเผื่อไปเอา game pass อะไรเงี้ย <laughs> คนที่ใช้ไปก่อนทำไงอะพี่ คือจริงๆน่ะมันก็ควรบอกก่อนอัปเดตใช่ไหมคนดูมันควรบอกก่อนอัปเดตด้วยซ้ำว่าพวกเราจะเอาผลมังกรถาวรของพวกคุณคืนนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ผลมังกรถาวรคุณต้องซื้ออีกในราคา 2,400 Robux อีกนิดนึงนะถึงจะได้ผลมังกรถาวร patch นี้ไปเล่นนะครับคือมันไม่ได้บอกอัปเดตมาแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับหวังว่าเขาจะจัดการสถานการณ์นี้ได้อย่างดีนะครับแล้วก็หวังว่าจะไม่โดนด่าเพิ่มเติมนะครับและที่สำคัญท่านผู้ชมพระโดน nerf นี่ผลพระโดน nerf ขี้แตกขี้แตนเลยพวกเราชาว Blox Fruits พวกเราไม่มี limit เอาผลมังกรพวกเราขึ้นมา scammer โดนด่าเลยในทวิตเตอร์นี่ยับกว่านี้อีกนะท่านผู้ชมแอดมินยังโพสในทวิตเตอร์เลยท่านผู้ชมแปลโพสดิอดทนไว้เรากำลังแก้ไขปัญหาทั้งหมดขออภัยสำหรับผู้ที่ประสบปัญหานี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเราใช้โทเค็นไปแล้วฉันไม่อยากเสียมังกรถาวรไปนะพี่ชายไม่ต้องห่วงพวกเราคิดถึงสถานการณ์นี้ไว้แล้วว่าต้องเกิดสถานการณ์นี้เหรอแบบว่าคนใช้อะไรเงี้ย พี่ชายจะจัดการยังไงอะไอแอดมินที่มันทำช่อง YouTube ที่มันไล่แบนคนนี่หว่าท่านผู้ชม เอาจริงในเหตุการณ์นี้ก็น่าหดหู่พอตัวเลยนะครับพอดีว่าในสตรีมเมอร์ TikTok ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะพอดีว่ามันใช้โปรแล้วมัน stream ไปด้วยเนี่ยท่านผู้ชมแอดมินคนเนี้ยมันก็ไล่แบนเลยเว้ยท่านผู้ชมสตรีมเมอร์นี้มันก็งงดีว่าเอ้าโดนแบนได้ไงวะแอดมินจับตาดูหรือไงวะใช่มันดูอยู่ Roblox ไม่ได้พังอย่างนั้นเหรอฮะแต่ว่าเราสามารถทำลายสถิติได้พวกเราปลอดภัยแล้วไม่ได้ปลอดภัยทั้งหมดพวก staff ของนายไม่ปลอดภัยทั้งหมดพวกเราต้องการมังกรคืน ใจเย็นอย่าทำอะไรแอดมินนะถือว่าพี่ขอนะน้อง ไม่เจอผลไม้แล้วว่ะ Green Toad Berry อะทำได้วะเท่าที่ผมเดาเนี่ยมันเหมือนเป็นส่วนผสมสำหรับการทำสีฮาคิใหม่นะครับ ก็เดาอะนะตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ผมกำลังเรียนรู้กับ Volcanic Magnet อยู่ครับว่ามันทำอะไรได้ครับเฮ้ยเจอแล้ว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 เฮ้ยเจอเกาะลาวาแล้วคนดู ว้าว ดีที่สุด Let's go สวัสดีครับ ฟอสซิลเหรอ ครับ ทีเล็ก หอ หัวของทีเล็กแล้วก็ Dino Hood โอ้โห อ๋อเหมือนมันเป็นที่ทะลุมามันจะมีหัวไดโนเสาร์ตรงที่ตรงกลางครับอ่ะพี่กดได้ หัวไดโนเสาร์นี่ไงปะ touch ได้มี touch ได้มีแตะ เฮ้ย อะไร warning volcano คุณลบ attack เดี๋ยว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 เตรียมตัวสู้ สู้กับอะไรอ่ะ
ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนะครับเพราะที่ว่าผมไปครั้งแรกและไม่รู้เรื่องเลยว่าต้องทำอะไรมั่งนะครับสำหรับอีเวนต์ C อีเวนต์ตรงนี้นะครับเราต้องไปอุดรูรั่วตรงภูเขาไฟนะครับเห็นแสงสว่างนั่นปะนั่นแหละเราต้องไปใช้ skill ใส่ตรงนั้นนะครับพอเราใช้ skill ใส่ตรงนั้นแล้วเนี่ยจะมี monster เกิดชื่อว่า golem นะฮะและเราก็ต้องปกป้องหัวทีเล็กหัวกะโหลกทีเล็กนั่นแหละครับจาก golem ถ้าหากว่าภูเขาไฟเต็ม 100% ก็จะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ
เฮ้ย เฮ้ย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 สั่นสั่นซิมมันสั่นซีดอ๋อ ว้าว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  ไม่ให้ตายได้ไงวะคนดูมันทีเดียวเนี่ยคนดู ยังไง เฮ้ยเก็บนี่ไงเก็บกระดูกเก็บกระดูกเก็บกระดูกปุ๊บ
ที่จริงเราควรไปเก็บกระดูกที่มันตกอยู่ข้างๆผมนะฮะแต่ผมไล่เก็บไข่
โอ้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 ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อะไรเนี่ยไข่เก็บ เฮ้ยไข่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 เก็บเก็บไข่เก็บไข่เก็บไข่ เฮ้ยเฮ้ยเปิดมีแข่งกับพี่เลยวะน้อง
ไข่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 หาไข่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 ไข่มันยังทำอะไรไม่ได้นะครับจนกว่าเราจะเป็นเผ่ามังกรเต็มตัวอะไรประมาณนี้นะครับถึงกดไข่น่าจะมีอะไรขึ้นสักอย่างมั้ง
มันมี NPC อยู่ตัวหนึ่งนะ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย What You must of Bidago Rex Inster เอ้ยมังกรเผ่ามังกรอย่างนั้นเหรอถึงจะเข้าไปข้างในได้อ่ะคนดูเฮ้ย confirm เผ่ามังกรมีจริงไอพี่
ก็ชัดเลยนะครับว่าเผ่ามังกรมีจริงนะครับแต่ว่าเราต้องเป็นเผ่ามังกรก่อนนะครับถึงจะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ
เอ๊ะได้มาอันเดียว เอ๊ะได้มาอันเดียว โอ้โห
แต่รอบต่อไปผมไม่ผ่านนะครับก็เล่นอีเวนต์เรื่อยๆนะฮะแวะเก็บไข่มั่งจนรู้ว่ากระดูกมันเก็บได้นะครับ <laughs> กดจะรู้นะรอบ2รอบ3นู่นนะโอ้โหอะไรเก็บมันเลยนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเล่นกับเพื่อน2คนผมว่าน่าจะเก็บกระดูกคุ้มสุดแล้วนะครับมันก็สามารถโซโล่ได้นะครับแต่จะใช้เวลานานหน่อยนะครับเนี่ยขอครับหน่อยดิลุงเป็นยังไงวะของครับลุงเนี่ย ดักไดโนฮูดเนี่ย อุ้ย วิ่งเร็วขึ้นนะคนดูนิดนึงนิดนึงต้องไปดูที่ nurse อ่ะมันไม่ได้บอกทันทีอ่ะข้าวของไอ้ที่ของสวมใส่ของผมอันนี้นะครับเราจะได้ 10% damage ที่ melee แล้วก็ผลไม้นะครับวิ่งเร็วขึ้น 50% แล้วก็บวกระยะแดด15นะครับแล้วก็เราจะได้ Energy มาแล้วก็เลือดอีก500นะครับอย่างละ500นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับผมทำ โดโจเทรนเนอร์นะครับก็ภารกิจพวกแบบว่าเข็มขัดเหลืองขาวส้มอะไรพวกนี้นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมและนี่ก็คือประสบการณ์ของผมที่ผมได้เล่นอัปเดตรอบ1ปีของ Blox Fruits โอเคบ๊ายบายจ้ะเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO แล้วก็ Blox Fruits